Civic เอฟ ดี ที่ใครๆตามหานะคะ ตัวนี้เป็นตาไฟเหี่ยวนะคะ ด้านหน้าเป็นตาไฟเหี่ยว ด้านหลังเป็นตาไฟแปดเหลี่ยมนะ วันนี้จัดเข้ามาให้แล้วนะคะ เอามาหลายๆสีให้เลือกสรรเลย ตอนนี้ที่ร้านของเรานะคะ มีทั้งสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เทาที่เพิ่งเข้ามาและสีบรอนซ์ทองนะคะ อยากได้สีไหนให้รีบมาจับรีบมาจองนะคะ มาช้าอดนะจ๊ะ นานๆจะมีเข้ามาที เพราะฉะนั้นอยากได้ให้รีบมาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเณเณ่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เณเณ่อยู่กับ Honda Civic นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Civic เอฟ ดี นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว S นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบาย เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมตัดกับสีรถที่เป็นสีบรอนซ์เทาค่ะ ตาไฟเป็นตาไฟเหี่ยวแบบนี้นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามา ร่องรอยการใช้งานมีมานะคะ เดี๋ยวเณเณ่ดูแลให้บอกเลยว่าคันนี้สวยกริบแน่นอน และเดี๋ยวเรามาดูรอบรถกันค่ะ ว่าคันนี้นะคะ สวยงามประมาณไหน น่าจับน่าจองกันหรือเปล่ามาดูกันค่ะ เริ่มกันที่ล้อเลย เจ้าของเดิมนะคะ น่าจะชอบความแต่งนะคะ คันนี้เลยได้ใส่เป็นแม็กแต่งมาค่ะ ส่วนยางนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้น และคันนี้นะคะ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ คันนี้มีทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะคะ คันนี้ก็คือมีสเกิร์ตให้รอบคัน ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เดี๋ยวเณเณ่ติดฟิล์มให้ใหม่ค่ะ รอบคันไปเลย ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูด้านในสักนิดนึงค่ะ ด้านในนะคะ คงความเป็น Civic ค่ะทุกคน เบาะหนังนะคะ กว้างขวางค่ะ นั่งกันแบบชิลๆสบายๆเลย คอนโซลหน้ากว้างๆเลยนะคะ ไม่ได้นั่งสบายแค่คนที่นั่งด้านหน้าค่ะ ด้านหลังก็นั่งสบายเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเณเณ่ล้างทำความสะอาดให้ บอกเลยว่าสวยกริบแน่นอนนะคะ ขออนุญาตพาเดินชมด้านหลังด้วยนะคะ ให้เห็นนี่เลยค่ะ ให้เห็นความสวยของเขา และตรงนี้นะคะ ไฟเป็นตาไฟแปดเหลี่ยมจริงๆนะจ๊ะ ไม่ได้หลอกกันนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ คันนี้นะ ว่าด้านในนะคะ จะสวยประมาณไหน เดี๋ยวให้ตากล้องนะคะ เดินไปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดเนาะนะคะ เณเณ่ขออนุญาตเดินตามทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเดินมาก่อนนะคะ มืดแน่ๆ ลูกค้าจะมองไม่เห็นนะคะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นทั้ง power และ multi function นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายขับสบายนะคะ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยขาเวลาขับเข้ามุงเข้าเมือง หรือว่าเข้าตลาด เอาง่ายๆ ถ้าอยู่บ้านเราขับเข้าตลาดเจอรถหลายๆคันบางที ถ้าเป็นเกียร์กระปุกเนาะ เหยียบคลัตช์เหยียบนู่นนี่นั่นนะคะ เมื่อยขานะทุกคน อันนี้จากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ เอาละไม่ได้เปิดนานนะคะ หาไม่เจอแล้วบัดที่นี่ เอานี่ นี่ค่ะ เปิดห้องเครื่อง โอ้โหย เน่ๆนี่จ้ะ ห้องเครื่องนะคะ คันนี้ไม่ไหลไม่เยิ้มนะ แต่เดี๋ยวทำความสะอาดให้ เพราะว่าดูจาก สภาพการใช้งานนะคะ น่าจะได้ทำความสะอาดกันอยู่พอสมควรนะคะ และคันนี้นะบอกเลยว่าคันหน้าทุกอย่างนะคะ เดิมๆค่ะ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมานะคะ พวกรอยอาร์คนะคะ เดิมอยู่ครบค่ะ สติกกงสติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ให้รีบทักรีบโทรมา เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะจ๊ะ คันนี้ค่ะ รถปี สองพันสิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ใครที่กำลังมองหาตัวนี้อยู่ให้รีบทักรีบโทรมาหาเน่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะ หรือว่าใครจะ walk in มาที่หน้าร้านนะคะ ให้แจ้งเลยว่ามาหาเน่ๆอายุน้อยร้อยโลนะคะ เดี๋ยวเน่ๆดูแลเองนะ หรือถ้าอยากโทรหาเน่ๆโดยตรงนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะ วันนี้เน่ๆขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้คิดถึงเน่ๆนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย